รวมๆแล้วผมนี่ประมาณจัก สามโลกว่าๆน่าจะเกือบสี่โลนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนนะครับ กะมื้อนี้นะครับผมสิพามาหาแมงจีซอนคือเก่าครับผม มื้อนี้นะครับสิเป็นหมายใหม่นะครับ หมายใหม่แต่บ่รู้ว่ามันสิมีคนมาหาหรือยังนะครับ แต่ก็ต้องลองเบิ่งนะครับ ได้ทำเลแล้วครับ นี่ล่ะสิเอาหม้องนี้นะครับผม เดี๋ยวไปลงมือ ทำการติดตั้งอุปกรณ์กันเลยครับผมเพราะว่ามื้อนี้มาค่ำแหน่เล็กน้อยนะครับผม ไปลุยกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เปิด เสียงแล้วนะครับ ก็ถือว่า มาทดลองนะครับหม้องนี้ บ่รู้ว่าสิมีโตหรือบ่นะครับ หม้องนี้เป็นหม้องทดลองนะครับ เพราะว่ามาตีเบ็ดแล้วเห็นมัน เป็นตามีนะครับ ก็เลยอยากลองมาลองเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งเริ่มเปิดนะครับก็มีโตแน่นะครับสี่ห้าโตนะครับ ไอ้ที่เห็นตัวนี้ก็ ซื้อมาทดลองนะครับ หลอดไฟกับกระถางต้นไม้นะครับ เอาลองมาประดิษฐ์เบิ่งนะครับ ว่ามันสิ ก็ถือว่าไฟแห้งนะครับ โอเคเลยล่ะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เปิดเปิดเปิดเสียงได้แป๊บนึงนะครับ ก็เริ่มสิมีโตมาแล้วครับ มาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่ามีโตอยู่ครับ ก็ เปิดได้แป๊บเดียวนะครับ มันเริ่มเข้าแล้วครับ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็หลายอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมเมื่อกี้ก็ได้ไปลด ลดไฟตัวนี้ลงอีกนะครับ เพราะว่ามันมันกว้างแล้ว มันบ่ลงมันบ่ลงอันมันบ่ลงอันนี้นะครับ มันบ่ลงกะละมังเฮานะครับ เนื่องจากไฟตัวนี้มันออกออกด้านข้างหลายนะครับบาดนี้ มันมามันบ่ลงนะครับ ต้องไปลดตัวนี้ลงอีกนะครับ ให้ไฟมันลดระยะลงมานะครับ มันก็สิได้ลงไอ้กะละมังเฮานะครับ เข้าหลายนะครับ หลายเลยครับ เป็นดำๆเลยครับ ครับ หลายเลยครับ ดำปึ๊ดเลยครับ ต้องมาเบิ่ง อาจในกล้องอาจสิบ่เห็นหลายนะครับ แต่ว่าด้านนอกนี่ อย่างหลายเลยครับ นี่นะครับ เป็นดำๆเลยครับ โอ้หลายแฮงครับ เป็นดำๆเลยครับ จับบ่จับบ่ได้นะครับ ในกล้องอาจสิเห็นบ่หลายนะครับ แต่ว่า สถานที่จริงนี่ เอเล่เลยครับ พูดครับ แม่นเบิดเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ประมาณห้านาทีนะครับ ตอนเอาขึ้นเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปห้านาทีนะครับ เดี๋ยวไปเอาไปเอาขึ้นก่อนนะครับ เอ่อบางคนเพิ่นถามว่าเป็นหยังคือเอาขึ้นนะครับ หนึ่งก็เพื่อบ่ให้มันบินออกแล้วก็ สองนะครับบ่ให้มันตายนะครับ คันแช่น้ำแล้วโดนมันตายนะครับ อันนี้เอาขึ้นดูมันก็บ่ตายนะครับ มันสิเป็นอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดให้ได้ห้านาทีนะครับ เขาร้ายนะครับคุณ บ้านลงกับร้ายนะครับ พี่ครับ อยู่ด้านนอกกับร้ายนะครับมันบ่ได้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็หานาทีนะครับ คันบ่อยากให้มันตายนะครับ สำหรับผู้ใดใส่สำหรับมือใหม่นะครับคันบ่เคยมาลองนะครับ คันแช่ไว้โดนนี่มันสิตายนะครับ คันผู้ใด บ่อยากให้มันตายก็ เอาออกนะครับ แหงเอาออกดูแหงแต่บ่ตายนะครับมันสิมันสิเป็นทุกตัวนะครับนี่ครับ เริ่มลายแล้วนะครับเริ่มเข่าลายแล้วครับ ในกล้องอาจสิเห็นบ่หลายปานใดนะครับ แต่ว่าด้านนอกนี่ดำปื๊ดเลยครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับอีกประมาณจัก ห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับ ถ้ามันเริ่มหลายก็สิเอาออกใหม่นะครับได้ถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม อันนี้เพิ่งเอาขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ยังไม่ได้พอนาทีสองนาทีอยู่ครับ ในพื้นก็หลายนะครับแต่ว่ามันมันเก็บบ่ได้นะครับมันเก็บบ่ทันนะครับ หลายนะครับปล่อยมันลงเองครับ การสิเก็บนี่คือสิหลายครับนี่ครับ อันนี้เพิ่งเอาขึ้นไปเมื่อกี้นะครับยังไม่ได้พอ สองนาทีอยู่ครับ ถือว่าไม้นี่เด็ดเลยครับ มันเป็นหนองใหญ่นะครับตรงนี้ นี่ครับฝั่งนี้นี่จะเป็นหนองใหญ่ไปเลยครับ อันนี้อยู่ข้างคู่หนองนะครับ ถือว่าเขาหลายนะครับ เป็นน้ำดำเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ สิถ่ายตอนเอาขึ้นให้เบิ่งใหม่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวสิพักไปก่อนจะข้าวนะครับเดี๋ยวตอนเอาขึ้นสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราติดตามครับผม ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปอีกประมาณสามนาทีนะครับ รวมๆแล้วเปิดเพิ่งเปิดเสียงได้แปดนาทีนะครับแปดถึงเก้านาทียังไม่ถึงอันนี้อยู่ครับ ก็ ต้องเอาออกอีกนะครับเพราะว่า มันเริ่มหลายแล้วครับมันบินออกได้แล้วนะครับ ก็ต้องเอาออกใหม่นะครับ เหรียญเก่านะครับ อันนี้เพิ่งเป็นยังยังหัวค่ำอยู่นะครับช่วงนี้ ยังไม่ได้เดินนะครับตอนนี้เวลาประมาณ ตอนนี้ประมาณทุ่มทุ่มหน่อยๆนะครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับแสดงว่า เขาแต่หัวค่ำนะครับ อันนี้ผลงานนะครับยังไม่ได้ถึงสิบนาทีอยู่ครับ เอาขึ้นสองรอบนะครับ ขันเอาขึ้นดูมันสิเป็นแบบนี้ครับมันสิบ่ตายนะครับ ขันแช่ไปโดนนี่มันสิตายนะครับ มันสิบ่สดนะครับขันมันแช่ไปโดนนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณจัก สิบนาทีนะครับ บ่ทันถึงสิบอยู่หรอกครับ ประมาณเจ็ดนาทีนะครับรอบแรกเปิดประมาณห้านาทีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณแปดนาที อันนี้ก็เริ่ม เริ่มไลฟ์แล้วครับผู้ใดว่างก็มาจับซอยกันเด้อครับผม ผู้ใดอยากจับก็เรียนเชิญได้นะครับ กล้องอาจสิเห็นบ่หลายนะครับแต่ว่า บักย่างหลายเลยครับข้างนอกครับ เริ่มลงหลายอีกแล้วครับ เริ่มลงหลายนะครับ หัวค่ำแสดงว่าหัวค่ำนี่ผ่านเลยครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วง เดี๋ยววันนี้สิลองเปิดจัก สองถึงสามชั่วโมงนะครับ เพราะว่าทุกคลิปที่เปิดไปมีแต่เปิดชั่วโมงเดียวนะครับ หม่องนี้ถือว่า หลายนะครับสิลองเปิดจัก สองถึงสามชั่วโมงเบิ่งนะครับ ก็บ่ได้เปิด ค้างคืนคือเพิ่นนะครับบ่ได้เปิด บ่ได้เปิดค้างคืนบ่ได้เปิดสอดแจ้งคือเพิ่นนะครับของผม เปิดแค่ชั่วโมงหนึ่ง บางหม่องก็ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่หม่องนี้สิลองเปิดจักสองถึงสามชั่วโมงนะครับ เพราะว่าโตมันหนาแฮงครับหลายครับ ในกล่องในกล่องเห็นบ่นอ ในกล่องอาจสิเห็นบ่หลายนะครับแต่ว่าข้างนอก ในพื้นนี่แบบแบบหลายเลยครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเอาขึ้นอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณได้สิบห้านาทีนะครับ มันบินออกนะครับก็เลยก็เลยสิต้องเอาออกนะครับ โอ้ได้หลายแล้วครับ แต่เป็นโลแล้วครับสิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีน่าจะมีโลนึงแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ พูดครับโอ้ย น่าจะประมาณ เป็นโลแล้วครับ นี่แค่สิบห้านาทีนะครับ นี่แหละครับ ผลดีที่ เอาออกดูนะครับมันสิบ่ตายนะครับ ถ้าเฮาแช่น้ำไปโดนๆมันสิตายนะครับ อันนี้บ่ตายจักตัวนะครับ เนื่องจากมันบ่ได้แช่น้ำโดนนะครับกะว่ามันซ้ำหนึ่ง มันเริ่มบินออกได้เฮาก็เอาออกนะครับ สิเป็นมันสิสดนะครับสดตลอดนะครับ บ่ตายจักตัวนะครับ ไม้นี้ถือว่าเด็ดเลยครับไม้นี้ ก็ยัง ยังหลายนะครับเขาแบบ ยังลงแบบเรื่อยๆนะครับ ปุกปักปุกปักลงนะครับ ส่วนไอ้ไฟเขียวๆนี่มันสิมีหลอดไฟข้างในนะครับ มันจะเป็นไฟ หลอดข้างในนะครับแล้วก็เป็นกระถางดอกไม้นะครับ กระถางดอกไม้มาจ่อกลมันนะครับแล้วก็เอาไฟใส่ข้างในนะครับ ส่วนส่วนฮอนนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ฮอนนี่ผมซื้อจาก Lazada นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า ลำโพงล่อแมลงนะครับ มันก็สิแล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็สองร้อยห้าสิบบางร้านก็สามร้อย แต่ว่าค่าถ้ามีแฟลชไดรฟ์นะครับถ้ามีแฟลชไดรฟ์นำมันก็สิอีกราคาหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วน เรื่องเสียงนะครับ ถ้าบ่เอาแฟลชไดรฟ์ก็เปิดบลูทูธแล้วก็ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ เปิดนะครับแต่ว่าเสียงมันสิดังบ่แรงคือของในแฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์นี่สิดังแรงนะครับ แนะนำเลยครับก็คือ ให้ซื้อแบบแถมแฟลชไดรฟ์มาหรือสิสั่งแฟลชไดรฟ์แยกก็ได้นะครับ มันก็สิมีขายกันนะครับสั่งลำโพงมาต่างหากแล้วก็สั่งแฟลชไดรฟ์มาต่างหากนะครับ แต่คันบ่อยากท่าโดนก็คือ สั่งมาคู่กันเลยครับ ถ้าแฟลชไดรฟ์มันสิดังแรงนะครับแต่ถ้าถ้าเชื่อมบลูทูธแล้วก็เปิดใน YouTube นี่มันสิดังค่อยนะครับ แต่ก็เข้าคือเก่าครับเข้าคือกันนะครับ ส่วนไฟ ไอ้ ไฟข้างบนนี่ผมบ่ได้ใช้ ไฟ แบ็คไลท์สีม่วงนะครับกำลังสั่งอยู่ครับตอนนี้ใช้หม้อแบตแทนนะครับ แต่ว่าไฟตัวนี้แรงนะครับมันเป็นหลอด หลอดโป้ข้างในนะครับแล้วก็เอากระถางต้นไม้มาไว้ทางทางนอกนะครับจ่อหูข้างก้นมันนะครับ ก็ลองประยุกต์ใส่เบิ่งครับผม เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผมเดี๋ยวรออีกประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวสิพาเอาออกอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลายแล้วเลยเสียวออกอีกนะครับ เป็นไงอยู่หรอก เครื่องกระติกแล้วครับผม ยี่สิบนาที
อ๋อพยายามเฮ็ดกันนะ บ่แม่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเราลุ้นเราต่อไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม กับผมตอนนี้ก็ผ่านไปอีกประมาณจัก ห้านาทีหรือสิบนาทีประมาณนั้นแหละครับ โอ้เริ่มหลายแล้วครับ เดี๋ยวมาเอาขึ้นอีกรอบนึงนะครับ ถือว่าไม้นี่ผ่านเลยครับ เกือบเครื่องกระติกแล้วครับเครื่องกระติกแล้วครับผม น่าจะมีสามโลแล้วครับ สามโลมีแน่ๆครับผม อันนี้แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ถือก็ยังมียังยังลงหลายอยู่ครับ ก็ยังยังมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกประมาณจัก สิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ รวมๆแล้วเปิดไปประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณสามสิบห้านาทีครับประมาณนั้นแหละครับ ได้อยู่ประมาณจัก ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณจัก สามกิโลนะครับ เครื่องกระติกนะครับตอนนี้ กระติกตัวนี้นะครับ กระติกรุ่นกลางนะครับ ประมาณได้ประมาณสามกิโลแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับ ประมาณอีกสิบนาทีได้ถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็พอแล้วนะครับ ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ออกมาไกลบ้านนะครับ ก็เลยต้องฟ้าวกลับเร็วๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆนะครับ ก็บ่ได้อยู่ดึกนะครับ มาไกลนะครับมื้อนี้ไกลเติบนะครับ ก็ถือว่าไม้นี้ก็ถือว่าแจ๋วเลยครับ ไม้นี้ผ่านนะครับ แต่บ่รู้ว่ารอบดึกสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็อาจจะลงอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้พอแล้วครับผม ผมพอแล้วนะครับ เอาแค่นี้นะครับ ก็มื้อนี้ถือว่าได้หลายครับ ได้หลายเติบเลยล่ะครับ เติบบักใหญ่เลยล่ะครับ รอบสุดท้ายนะครับ มื้อนี้น่าจะมีสี่โลนะครับ เครื่องกระติกครับผม เบิ่งครับ ผู้แจ๋วเลยครับมื้อนี้บ่ตายจักตัวนะครับ เพราะว่าเอาออกดูนะครับ การเอาออกดูมันสิเป็นแบบนี้นะครับ มันบ่ได้แช่น้ำโดนนะครับ มันบ่ตายนะครับ มันจะสดทุกตัวนะครับ มันบ่ตายนะครับ ก็รวมๆแล้วผมมื้อนี้ประมาณจักสามโลกว่าๆน่าจะเกือบสี่โลนะครับ เครื่องกระติกนะครับผม ถือว่าแจ๋วแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นก็สิมาซ้ำไม้เก่านี่นะครับ ซ้ำไม้เก่าแต่อาจสิไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะครับ ถือว่าตัวนี้สอบผ่านเลยครับ กระถางต้นไม้นะครับ เอามาประยุกต์ใช้นะครับ กระถางต้นไม้หรือถังขยะบ่รู้บ่แน่ใจนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่ครับหลอดไฟสิเป็นแบบนี้นะครับ หลอดไฟสิประมาณนี้นะครับ อยู่ในกล่องอาจจะหงบ่แห้งนะครับ แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่ โอ้โหแบบสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านครับผม มื้ออื่นสิไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากเบิ่งวิธีหานะครับก็เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดแบบละเอียดนะครับ แบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับคันมักคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมมื้อนี้นะครับก็สิได้เก็บของกลับบ้านแล้วนะครับผม ขอบคุณครับผม